สนก็สนในแบบฉัน สบายใจดีนี่แหละที่ใช่ตัวฉันเลย ฉันอุ่นใจ
โลกของอุ่นใจ ตอน อุแวอุแวอุ่นใจ
เอ๊ะวันเกิดร้านอุ่นใจ จะทำอะไรให้ดีนะ จะสอนหรือจะสั่ง หรือจะหาของขวัญเจ๋งๆให้หลานสักชิ้นดี อืมอ๋อนึกออกแล้ว
คุณยายขาวันนี้วันเกิดอุ่นใจ คุณยายจะให้อะไรอุ่นใจคะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนอุ่นใจก็มานะคะ
ไหนไหนระเบิดที่ไหนเจ้าหลานตายแล้ว บ้านเราไม่มีหลุมหลบภัยด้วยสิ สงครามยังไม่เลิกอีกเหรอจ้าเนี่ย
เออวันเกิดอุ่นใจต่างหากค่ะ ไม่ใช่ระเบิดลงสักหน่อย
ยายล้อเล่นนะจ้ะ นี่จ้ะ ของขวัญของหลาน ถ้าหลานอยากได้ หลานก็ต้องหามันให้เจอนะจ๊ะ
คุณยายล้อเล่นซะเหมือนจริงเลย
คุณยายมุกเยอะจังนะคะ นี่ของขวัญอะไรของคุณยายเนี่ย ทำไมมันซับซ้อนจัง
คุณยายคงอยากให้อุ่นใจ เอ่อ สู้ๆน่ะ
จะได้คิดเก่งๆไง งั้น ฟางข้าวกับใบบัวมาช่วยอุ่นใจหาด้วยกันนะ ว่าแต่ นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย
ครัวไงอุ่นใจ อาม่าก็ชอบเก็บอาหารไว้ในครัวนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อะไรไม่รู้ผูกโบใหญ่ๆเนี่ย ไหนไหนขอดูหน่อย คุณยายให้อุ่นใจดูทีวีทำไมกันล่ะคะเนี่ย หรือว่ามันจะออกมาทางทีวี
คงไม่หรอกอุ่นใจ แหม ทีวีนะ ไม่ใช่จูออนสักหน่อย
หนูกลัวแล้วอย่ามาหลอกกันเลยนะ
อุ่นใจ ใบบัวเปิดไฟเฉยๆน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ่นใจจะต้องหามันให้เจอให้ได้เลยล่ะ
พวกเราก็เริ่มอยากรู้มากๆแล้ว เหมือนกันอะอุ่นใจ ว้ายอย่านะอย่านะจิ้งจอกจิ้งเหลนอุ้ยกิ้งกือเนี่ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เพื่อคุณยาย เพื่อวันเกิด อุ่นใจจะพยายามเต็มที่เลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
นี่ไงจ้าหลานอุ่นใจ ของขวัญที่หลานตามหามาทั้งวันเลย
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
งงใช่ไหมล่ะจ้าหลาน
ทำไมข้างหน้ามันไม่มีอะไรเลยล่ะคะ โห อุ่นใจอุตส่าห์หาทั้งวันเลย
ฮะ อุ่นใจมุดท่อหาทั้งวันเลยเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อุ่นใจหาทั้งวันเลยต่างหาก
นี่ละจ้ะของขวัญพิเศษ เพราะว่ายายอยากจะสอนหลานว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาอย่างลำบาก บางคนอาจไม่เห็นคุณค่า แต่สำหรับบางคนมันจะมีความหมายที่สำคัญมาก เหมือนกับกล่องนี้ที่ยายให้หลาน มันคือความรักและความห่วงใยของยายนะจ๊ะ ซึ้งไหมล่ะจ๊ะหลาน แล้วยายขอแถมอีกอย่างนะจ๊ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้ะ
ซึ้งมากเลยค่ะคุณยาย แต่ถ้ามีตุ๊กตาตัวเล็กๆ หรืออมยิ้มอยู่ข้างในบ้าง ก็คงจะดีกว่านี้นะคะ
ฮะ
ล้อเล่นค่ะ แล้วอุ่นใจจะเก็บความรักของคุณยายให้เต็มๆต่อไปจนล้นกล่องไปเลย ขอบคุณนะคะคุณยาย
นี่นี่ใบบัว คุณยายสอนอุ่นใจดีจังนะ
ใช่ใช่ใบบัวอยากให้อาม่าทำแบบนี้บ้างจัง คงดีมากๆแน่เลยเนอะ โตขึ้นจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ